คืนนี้ผมกะจะช้อปปิ้งซะหน่อย แต่ว่าพอเห็นราคาค่าส่งแล้ว โอ้โห นี่มันราคาสูงกว่า Product ที่ผมกำลังจะซื้ออีก ผมก็เลยมีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นก็ซื้อให้เยอะขึ้นมันจะได้คุ้มค่ากับค่าส่ง แต่ว่าคำถามคือแล้วผมต้องซื้อกี่ชิ้นล่ะครับ ตอนแรกผมก็มาคำนวณง่ายๆผ่าน Excel ครับว่าราคาต่อชิ้นถ้าสมมติผมทำการซื้อจำนวนเยอะขึ้นมันจะตกชิ้นละเท่าไหร่ ซึ่งสูตรคำนวณก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือราคาของสินค้าคูณจำนวนชิ้นบวกด้วย fixed cost หรือว่าราคาคงที่ในที่นี้ก็คือค่าขนส่ง และหารด้วยจำนวนที่ผมซื้อทั้งหมด ก็จะได้ราคาต่อชิ้นแบบ net หรือว่าแบบสุทธิครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือซื้อจำนวนชิ้นมากขึ้นราคาต่อชิ้นก็จะถูกลงเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าค่าขนส่งถูกเฉลี่ยหารไปแต่ละชิ้นแล้วอารมณ์เวลาเราสั่ง delivery ครับทุกคนเราก็ต้องถามเพื่อนว่าเฮ้ยเอาอะไรป่ะจะซื้อของจากร้านนี้ เพราะว่าเราจะได้มีคนหารค่าส่ง แล้วพอเปลี่ยนเลขไปมาผมก็แบบเอ้ยทำไมไม่พอดกราฟเลยวะให้มันรู้เรื่องรู้แล้วรู้รอดไปเลย ผมก็เลยทำการพอดกราฟครับโดยที่โค้ดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่บอกว่าจำนวนชิ้นจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ราคาต่อชิ้นเท่าไหร่ค่าขนส่งเท่าไหร่สูตรคำนวณสูตรเดิมเลยครับหลังจากนั้นพอดกราฟออกมา สิ่งที่คนจะสังเกตเห็นครับแน่นอนตามที่เราคิดกันไว้ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมซื้อจำนวนชิ้นมากขึ้นราคาก็จะลดลงครับอย่างรวดเร็วในช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ภาษาวิศวะเราจะเรียกมันว่าช่วง steady state หรือว่าช่วงที่แบบเริ่มคงตัวแล้วก็จะไม่ได้ลดลงไปกว่านั้น เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเรามองค่าขนส่งเป็น fixed cost หรือว่าต้นทุนที่ตายตัวครับพอตัวตั้งคงที่ตัวหารเพิ่มมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงก็เลยน้อยลงเรื่อยๆครับถ้าสมมติจะมองให้มันเป็นคณิตศาสตร์มากกว่านี้ครับผมก็เลยพอดกราฟอีกกราฟหนึ่งครับซึ่งเรียกว่า rate of change หรืออัตราการเปลี่ยนแปลง ภาษาคณิตศาสตร์ที่จะให้ดูสวยหรูขึ้นมาคือการเอาเส้นสีน้ำเงินครับมาทำการ diff แล้วก็ทำการพลอตออกมากลายเป็นเส้นสีส้มครับสิ่งที่เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ครับคือจุดแรกของเส้นสีส้มเนี่ยมีค่าเท่ากับลบเก้าลบนั่นแปลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ลดลงครับลองสังเกตดูง่ายๆครับจากจุดแรกถ้าผมซื้อ หนึ่ง ชิ้นครับราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลต่อ หนึ่ง ชิ้น และถ้าสมมติผมเพิ่มเป็น สอง ชิ้น ค่าต้นทุนจะถูกหารเฉลี่ยออกมาเหลือชิ้นละ ยี่สิบ ดอลจาก ยี่สิบเก้า ดอลลดไปเหลือ ยี่สิบ ดอลแปลว่าอะไรแปลว่าลดลงมา เก้า ดอลหรือว่าลบเก้าในเส้นอัตราการเปลี่ยนแปลงเส้นสีส้มนั่นแหละครับดังนั้นเส้นสีส้มก็เลยเป็นตัวที่บอกว่า rate of change หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงก็แน่นอนครับเหมือนเดิมเลยจะลดลงเยอะมากในช่วงแรกและหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลู่เข้าสู่ศูนย์ครับพูดง่ายๆคืออัตราการเปลี่ยนแปลงลดน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นในเคสนี้ครับถ้าผมต้องการซื้อให้คุ้มค่าขนส่งที่สุดผมจะต้องซื้อก่อนที่อัตราการเปลี่ยนแปลงจะลู่เข้าสู่ศูนย์ครับในที่นี้คือ แปด ชิ้น ดังนั้นไปครับกดเพิ่มไปให้กลายเป็น แปด ชิ้น แต่เอออืมโอเค ทุกคนค่าส่งมันเพิ่มขึ้นว่ะ <laughs> ก็หมายความว่าตั้งแต่ที่ผมอธิบายทุกคนมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในเคสนี้ครับเพราะค่าขนส่งไม่ใช่ fixed cost แต่เป็น variable cost เปลี่ยนแปลงไปตามจำนวนที่เราซื้อด้วย โอเค ซับซ้อนกว่าที่คิด เอาเป็นว่าผมขอไปไฟกับไอเว็บนี้ก่อนครับ ผมจะหาจุดคุ้มทุนให้ได้